ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คลิปนี้เรามาออกกำลังกายในบ้านต้านโรคกันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีอย่างแน่นอน นี่เลยเป็นขวดน้ำขวดเล็ก 2 ขวดแบบนี้นะคะ คลิปนี้ง่ายทุกท่าค่ะ คนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย หรือแม้กระทั่งเด็กๆที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆ ผู้สูงอายุนะคะ ก็ยังสามารถทำตามกันได้เลยทุกท่าค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
3 2 1ออกกำลัง
เริ่มจากการ warm up กันก่อนนะคะ เรามาสวัสดีค่ะ แล้วหนีบแขนแบบนี้ พร้อมทั้งไหว้สวัสดีขึ้นไป 5 ครั้ง 1 2 ค่ะ 3 4 5ทีนี้หมุนไหล่ค่ะ หมุนไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอามือแตะที่เข่าของเราค่ะ แบบนี้สลับไปมา 1 2 3 4 5 6 ทีพอนะคะ 6มาหมุนเข่าค่ะ 1 2 3 4 5 อีกข้างหนึ่ง
3
1 2 3 4 5พักก่อนทีนี้มาดูเริ่มท่าที่
2
1 กันนะคะ ท่าที่ 1 ค่ะ เราทำอย่างนี้เราผลัก
3 2
แล้วก็เดินย่ำกับที่
ออกกำลัง
ทำเลยพร้อมๆกันค่ะ เห็นไหมคะท่าไม่ยากเลย เดินย่ำอยู่กับที่ในห้องนอนแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะคะ เราเดินย่ำอยู่กับที่แบบนี้พร้อมทั้งผลักแขนไปด้านหน้านะคะ แขนเนี่ยให้ตั้งฉากขนานกับไหล่นะคะ ไม่ใช่ห้อยๆแบบนี้นะทำแบบนี้นะคะ มาเลยพร้อมๆกันค่ะ เราทำท่าละ 60 วินาที แล้วก็พัก 10 วินาทีค่ะ ระหว่างพักเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูท่าต่อไปนะคะ เราออกกำลังกายกันทั้งหมดเนี่ย7ท่า แล้วก็เราเริ่มไปแล้วนะ warm up ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการ cool down ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ขณะที่ออกกำลังกายหายใจด้วยไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เง่แบบนี้นะคะ กิ๊กพูดไปด้วยเนาะจะได้ไม่เหงานะคะ ออกกำลังกายไปเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
3 2 1พัก
ทีนี้เราใช้ขวดน้ำที่เราเตรียมเอาไว้2ขวดค่ะทำแบบนี้
3 2 1ออกกำลัง
มาเลยค่ะทำพร้อมๆกันเลยหนีบแขนเอาไว้ไม่กางออกนะคะหนีบเอาไว้ข้างตัวแล้วก็พับแขนสลับไปมาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้พร้อมกับเดินย่ำอยู่กับที่ด้วยกันค่ะ เขม่าหน้าท้องนะคะบอกบ่อยมากเลยถ้าเกิดว่าใครติดตามกิ๊กมาบ่อยๆเนี่ยกิ๊กจะชอบบอกให้ทุกๆคนนะคะเขม่าหน้าท้องในขณะที่เรากำลังออกกำลังกายไม่ว่าจะท่าอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกคนเขม่าท้องนะคะจะได้ช่วยยิ่งลดกระชับไขมันให้ firm กันไปเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราออกกันแบบ full body workout ค่ะคือได้ทุกส่วนเป็นการออกกำลังกาย cardio แบบ low impact ค่ะไม่ได้แบบกระโดดอะไรแบบรุนแรงไม่ได้ออกแบบเหนื่อยอะไรมากมายค่ะสบายสบายค่ะทำในห้องนอนก็ได้นะคะ จะครบแล้ว
3 2 1พัก
พักก่อนเอาขวดน้ำวางไว้ก่อนค่ะทีนี้ต่อไปท่านี้ค่ะ
3
นี่
2 1ออกกำลัง
กำแล้วก็ดันออกไป นี่แบบนี้ขายังย่ำอยู่ตลอดเวลานะคะเขม่าหน้าท้องด้วยหายใจด้วยนะคะไม่ใช่กลั้นหายใจนะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะคิดซะว่ากิ๊กเป็นเพื่อนทุกๆคนในการออกกำลังกายนะคะ ปุ๊บดันออกไป จะกำแขนหรือจะแบบเหวี่ยงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ จะยกแขนแบบนี้บ้างดีกว่ายกให้สุดเลยสองข้าง สลับบ้างนะคะ นี่ ย่ำไปเรื่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการออกกำลังกายนะคะใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะคลิปนี้ก็ยังสามารถทำได้ค่ะไม่โหดค่ะท่าง่ายสบายๆค่ะ อีกนิดเดียว
3 2 1พัก
ระหว่างพักดูท่าต่อไปค่ะเดี๋ยวกิ๊กจะต่อยไปด้านข้างแบบนี้
3
นี่
2 1ออกกำลัง
มาค่ะต่อยแล้วก็เหวี่ยงไปด้านข้าง แล้วก็ย่ำอยู่กับที่อยู่ด้วยนะคะ ยังย่ำอยู่ตลอดเลย นี่ คลิปนี้เราเดินกันตลอดเลยค่ะ นี่ หายใจเข้า หายใจออก นี่เหวี่ยงหมัดไป ย่ำขาด้วยนะคะ เหวี่ยงไป เหวี่ยงไปอีกค่ะ อย่าลืมระหว่างวันดื่มน้ำเปล่าเยอะๆด้วยนะคะ ตั้งเอาไว้เลยค่ะแล้วก็บอกตัวเองให้ดื่มให้หมดวันหนึ่งเนี่ยกิ๊กดื่มประมาณ 2-3 ลิตรค่ะกิ๊กเป็นคนชอบดื่มน้ำเยอะ เพราะเวลาออกกำลังกายเนี่ยเสียเหงื่อเยอะมากนะคะ
3 2
จะครบแล้ว
1
ทีนี้ดูท่าต่อไป แบบนี้ค่ะ กางออกมา
3
กางปีกออกมา
1 ออกกำลัง
มาค่ะ กำกลางแบบนี้กางปีกของเราออกมานะคะ พร้อมทั้งย่ำอยู่กับที่ เขม่าท้องด้วยหายใจด้วยหายใจเข้าหายใจออกนี่แบบนี้นะคะ เป็นยังไงสนุกไหมคะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วค่ะ ใครที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะคะกิ๊กขอแค่แบบเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแค่นี้10 กว่านาทีต่อวันไม่นานเลยค่ะจะทำก่อนไปทำงานก่อนไปเรียนหรือว่าหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนก็ได้หรือว่าคุณแม่ที่มีลูกเนี่ยแอบทำตอนที่ลูกหลับก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเลยไม่มีโรคภัยเลยค่ะ ย่ำๆค่ะย่ำๆกลางๆหุบๆแบบนี้
3 2 1
มาต่อไปเราใช้ขวดน้ำนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ยืนทำก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวกิ๊กจะย่อให้ดูแบบนี้
3 2 1 ออกกำลัง
ทำแบบนี้นะคะทุกคนสามารถยืนทำได้แต่กิ๊กกลัวว่าจะมองไม่เห็นท่าตอนที่กิ๊กยืดนะคะเอาแขนเนี่ยหนีบเอาไว้ หนีบไว้แล้วก็ ยกขึ้นทั้ง2ขวดนะคะ ค่อยๆทำหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก นั่นแหละค่ะเยี่ยมมากยืนทำก็ได้นะคะไม่ต้องย่อแบบกิ๊กก็ได้อย่างที่บอกกิ๊กกลัวว่าจะมองไม่เห็นจะเห็นแบบไม่ชัดอย่างนี้เนาะ ทำแบบนี้ละค่ะ ท่านี้เนี่ยเวลาลองทำรู้เลยเป็นยังไงคะตึงเลยนะคะในส่วนของต้นแขนนะคะใช่แล้วค่ะเรามาช่วยลดกระชับต้นแขนกันดีกว่าใครไม่มีดัมเบลก็ยังสามารถใช้ขวดน้ำได้เลยแบบนี้นะคะสบายๆค่ะ พอออกกำลังกายเสร็จก็ดื่ม2ขวดนี้แหละค่ะค่อยๆจิบไปเด้อ อีกนิดเดียวค่ะทุกคนสู้ๆจะครบแล้วท่านี้ค่ะ
3 2 1
อ้าวมา ดูท่าต่อไปค่ะไม่ได้ใช้ขวดน้ำเราเหวี่ยงแบบนี้แล้วเตะไปด้านหลัง
3 2
ปึ๊บ
1
ปึ๊บ
ออกกำลัง
มาค่ะทีนี้เรามา บริหารสะโพกด้วยนะคะเหวี่ยง ไปข้างหลังแค่นี้เหวี่ยงแขนไปข้างหลังแล้วก็เตะขาไปข้างหลัง ยกให้สูงกว่าเดิมอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวพอจบท่านี้เนี่ยเราคูลดาวน์แล้วค่ะเห็นไหมแป๊บเดียวเองคุยไปคุยมาเพลินๆนะคะเริ่มเหนื่อยกันหรือยังเอ่ยหลายคนอาจจะแบบอุ้ยพี่ยังสบายสบายอยู่เลยอ่ะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าสบายสบายก็ทำซ้ำอีกหลายๆรอบก็ได้นะคะหรือว่าจะลองเปลี่ยนดูคลิปอื่นๆก็ได้ค่ะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาน้อยพอแค่นี้ก่อนก็ได้เริ่มวันละเล็กวันละน้อยค่ะแต่ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอแค่นี้กิ๊กก็ชื่นใจแล้วจริงๆไม่ต้องทำแบบนานๆก็ได้แต่ขอให้ทำบ่อยๆทำทุกวันอันนี้ยิ่งดีเลยนะคะเป็นการปรับพฤติกรรมปรับนิสัยของเราไปในตัวให้เรารักการออกกำลังกายเนาะ
3
สู้ๆอุ้ยจะเสร็จแล้ว
2 1 พัก
อ้าวพักค่ะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราคูลดาวน์ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะคะ
3 2
หายใจลึกๆหายใจออก
ออกกำลัง
มาค่ะทีนี้ยืดกันบ้างค่ะ ยืดแขนไหล่ก่อนหันหน้าไปด้านนี้ ค่อยๆยืดนะคะ หายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออก นี่สบายๆมาอีกข้างหนึ่งค่ะ สะบัดมือแล้วก็เตะขาไปด้านหลังค่ะ มาทีนี้ เอามือ จับปลายเท้าทีละข้างทรงตัวให้ดีนะคะทรงตัวให้ดี ค่อยๆทรงตัวถ้าทรงตัวไม่อยู่หาอะไรยันแบบนี้ ก็ได้แต่ถ้าใครทรงตัวอยู่ก็ทรงตัวเอาไว้นะคะ มาทีนี้ยืดในส่วนของขาบ้าง วันนี้เป็นขาเยอะเลย
3 2 1 เสร็จสิ้นท่ากายบริหาร
ใช่เราเสร็จสิ้นท่ากายบริหารแล้วแต่ว่าเรายืดกล้ามเนื้อกันนิดนึงนะคะ กางขาออกมาให้กว้างๆท่านี้จะเหมือนกับท่าเริ่มต้นของซูโม่สควอตนะคะกางขาออกมาให้กว้างกว่าไหล่เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆย่อเข่าลงมาคุณผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่กางแบบได้ไม่ค่อยเยอะหรือว่าย่อได้ไม่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำท่าอื่นก็ได้ถ้าย่อแบบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะใครทำได้ทำใครทำไม่ได้พักก่อนนะคะ บิดค่ะ บิดไหล่แขน แล้วก็หน้าของเราเอียงไปทีละข้าง จับเข่าไว้ มาอีกข้างหนึ่งค่ะ สบายตัวไหมยืดเลยเนาะไหล่หลังคอเนี่ยโล่งเลยค่ะท่านี้ เอามาขออีกท่าหนึ่งค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่ก็น่าจะทำได้นะคะเป็นการยืดในส่วนของแฮมสตริงก็คือ เอ็นร้อยหวายที่อยู่ด้านหลังนะคะ เอาแบบปกติก่อนเอา เท้าชิดกันสองข้างแล้วก็มือแตะปลายเท้านะคะแบบนี้ ค้างไว้ แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร ทรงตัวได้ดีกว่านี้ไขว้ขาทีละข้าง นี่แบบนี้นะคะข้างเดียวกับกิ๊กก่อนก็ได้ ค่อยๆเอามือแตะปลายเท้า แตะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะคะค่อยๆยืดค่ะ อีกข้างหนึ่ง จะเสร็จแล้วค่ะอีกนิดเดียว จะได้พักดื่มน้ำแล้ว ยืดมากเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเก่งมากทีนี้เรามาดื่มน้ำกันดีกว่าดื่มฉลองให้กับความสำเร็จในครั้งนี้นะคะเก่งมากค่อยๆจิบเนาะ สดชื่นมากเลยนี่ขนาดกิ๊กออกในห้องนอนห้องแอร์นะคะ เหงื่อเริ่มซึมเลยแต่ใครเหงื่อไม่ออกไม่ต้องกังวลนะคะการที่เราใช้พลังงานการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยแน่นอนเราได้ใช้พลังงานค่ะไม่ต้องห่วงว่าพี่ออกในห้องแอร์แล้วหนูจะลดไหมลดอย่างแน่นอนขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะกิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายเนอะที่ตัวเองวางเอาไว้ไม่ว่าอยากจะลดกี่กิโลอยากลดเอวกี่นิ้วแบบนี้นะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วเจอกับกิ๊กใหม่นะคะในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย